ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า หลังพบเสือโคร่งวัยรุ่นเพศผู้อายุประมาณสองปีปรากฏตัวที่บริเวณผาลักสลัดไดบนอุทยานแห่งชาติทับลานในพื้นที่รอยต่อสองจังหวัด
ไม่มี
จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ หก ธันวาคมนี้ เป็นพฤติกรรมปกติที่เสือวัยรุ่นกำลังหาถิ่นที่อยู่ใหม่ เจ้าหน้าที่อุทยานได้เฝ้าระวังใกล้ชิดและเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง นายประวัติศาสตร์ จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานกล่าวว่าจากเหตุการณ์นักท่องเที่ยวพบเสือโคร่งวัยรุ่นได้ประสานกับทางสถานีวิจัยสัตว์ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่และพันอากาศเอกธานินทองรัตน์หัวหน้าสถานีถ่ายทอดโทรคมนาคมเขาสลัดได
ไม่มีรถแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปสถานีนู้นแล้วนะครับตรงนี้มัน
สังกัดกรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศ
ผาสลัดไดเขาถ่ายรูปมันเราไม่ดู
ปิด พื้นที่ชั่วคราว เพื่อวางกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์
เราไป ไป ไปตรงที่ไอ้เจ้าที่
จนกว่าจะผลักดันเสือโคร่งตัวดังกล่าวกลับสู่ป่าได้สำเร็จ วันนี้พบว่านักท่องเที่ยวพยายามเข้าไปถ่ายภาพเสือทั้งที่มีการติดป้ายและประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆให้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวท่านเองก่อน เจ้าหน้าที่ได้พบซากงูเหลือม
โอ้ยเรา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 
ยาวกว่าสองเมตรเศษ
ถือว่า
ถูกเสือโคร่งกิน
ดีใจอ่ะ
เนื่องจากเสือโคร่งเป็นสัตว์ผู้ล่าตามสัญชาตญาณจะเฝ้าซากอยู่
ฮะ ที่เจอเสือ
เวลากินจนหมด
มันเจอเสือแล้วแม่เนี่ยมันไม่เจอแมวแล้วเนี่ย
จึงพบเสือโคร่งอยู่ริมถนนไม่ยอมไปไหน
อุ้ยมันไปตรงคนแล้วพ่อ
จึงให้เจ้าหน้าที่นำซากงูเหลือมออกจากบริเวณ
ฮะ
ไปดูเขาดิ
นั้น
โหขึ้นรถ
เขาเขารอมันเหรอไม่ใช่หรอกแล้ว แต่ก็ไม่เห็นคนนะแต่ว่า โอ้ย
เป็นงูที่เขาเจอบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เสือเราก็มาเฝ้า เฝ้าไหมหรือมันแค่มาป้วนเปี้ยนดู
ตอน ตอนอยู่ในคลิป ผมรู้สึกว่ามันจะมาดมเลยครับ มันแวะเข้ามาดม
อืม
ยาวลงไปนู่น
หลายเมตรอยู่นะ
ได้นะครับ
ยาวลงไปในห้วยเลยค่ะ
นู่นครับนู่น
แหมกลิ่นก็ใช้ได้นะ
แต่จอม ดมอยู่เมื่อวานนี้แล้วใช้คนอื่นมาหาเนี่ย
อ๋อพี่จอมได้กลิ่นก่อนอืม
ดีดีดีที่มาเจอตอนมันแห้ง
กลิ่นกลิ่นแบบใช้ได้เลยอ่ะ
ถ้าตอนมันไอ้นี่อยู่เดี๋ยวอยู่ไม่ได้แถวนี้
อืม
ครับก็จากเหตุการณ์ที่เมื่อวานนะครับมีการพบเสือโคร่งเป็นวัยรุ่นนะฮะเป็นเสือโคร่งเพศผู้ที่ บริเวณจุดชมวิวเขาสลัดไดนะครับซึ่งได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับอุทยานแห่งชาติทับลานถ้ายังปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะถือว่าเราเราควรจะต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังนะฮะก็ช่วงนี้ก็เลยทาง ท่านพันอากาศเอกธานินนะฮะท่านท่านเป็นหัวหน้าสถานีควบคุม เขาสลัดไดเนี่ย ก็ได้มี มาตรการในการที่เราปิดพื้นที่ไว้ชั่วคราวนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ นิสัยของเสือโคร่งเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าล่าแล้วเนี่ยเขาจะพยายามกินเหยื่อ นะฮะจะพยายามกินเหยื่อของเขาให้หมด นะครับนั่นคือคือเป็นเป็นนิสัยของสัตว์ผู้ล่าที่เป็นอันดับหนึ่ง ในประเทศไทยตอนนี้ ปกติเวลาเขาล่าล่ากวางล่าอะไรเงี้ยนะครับเสือโคร่งตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่เฝ้าซากจนจนกินซากจนหมดนะฮะบังเอิญว่าเราเราพอจะทราบสาเหตุแล้วล่ะนะครับว่าทำไมเสือโคร่งถึงถึงไม่อยู่ห่างจากตัวถนนนะเพราะเราไปพบซากของงูเหลือม นะฮะซึ่งงูเหลือมน่ะยาวประมาณสักหกเมตรนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังยังถือว่ายังมีกลิ่นอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เราคิดว่าจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย นำนำซากงูเหลือมเนี่ยหลบไปจากจุดจุดนั้นนะครับเพราะว่าโอกาสที่นักท่องเที่ยวยังยังทยอยกันขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ต้องยอมรับฮะว่าก็มีมีคนที่พยายามไม่เคยมาที่เขาสลัดใดเลยก็พยายามจะมาเพราะมาดูเสือโคร่งนี่แหละ นะครับ ก็ก็อยากอธิบายนะครับว่ามันก็อาจมีความเป็นไปได้นะฮะถึงแม้ไม่มากที่เราเราจะเจอเสือโคร่งแต่อย่าลืมนะเขาเป็นสัตว์ป่ามีสัญชาตญาณสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต้องขอให้พวกเราให้ความร่วมมือนะให้เวลาเขานิดนึงนะฮะแต่ผมก็เชื่อว่าตอนนี้เขาน่าจะกลับเข้าไปสู่ป่าแล้วล่ะผมก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาอยู่นะฮะมาเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ให้คอยเตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่า มันมันถือว่ามาตรการความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับก็ได้รับความร่วมมือตรงนี้ก็ ก็ทางสถานีนะฮะทางหัวหน้าสถานีก็ขออนุญาตปิด พื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
มานิช ธนปุลรายงาน